รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ครับก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเว็บ LSM เก้าสิบเก้า Star โกไม่มี happy แน่นอนมีตัวบริการครบจบในเว็บเดียวครับอ่าวันนี้ผมพามาเล่นเกมเสือมังกรนะท่านผู้ชมนะ อ่า โอ้โหหนึ่ง สอง สามหรือเปล่าเนี่ยพอเปิดเข้ามาครับอือหือ เฉือนกันไปนิดเดียวท่านผู้ชมนะออกไปทางตัดนะครับผมแหมนึกว่าจะขึ้นเป็นเขาไพ่หนึ่ง สอง สามซะแล้วนะท่านผู้ชมนะโอเคครับไม่เป็นไรครับดีแล้วครับผมที่เราไม่ได้ลงไปครับผม แหม ยังไงผมก็ต้องลงเป็นหนึ่ง สอง สามแน่นอนครับตามสูตรเป๊ะๆเลยครับผม อ่ะตาแรกครับท่านผู้ชมลงไปสักสองร้อยบาทกับสลับมังกรก่อนเลยนะครับผม อ่า ลองดูเชิงไพ่ไปก่อนครับตานี้ฮะวันนี้ผมเอาทุนมาแค่หกร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับผมเปิดไพ่มาครับ ใบแรกครับผมของเราได้แปดครับของฝั่งนั้นได้เจ็ดครับผมโอ้โหแต่ scoreboard ยังไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม ยังเป็นศูนย์อยู่เลยครับ อ่า โอเคครับเริ่มตาใหม่ครับ เอ้า ตังไม่เข้าท่านผู้ชม เอ้างงเลยครับผม ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับผมอ่าสงสัยอาจจะเกิดอาการบั๊กนะครับท่านผู้ชมครับแหม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแก้ตัวกันใหม่ครับผม โอ้ตรงเขาไพ่ด้านล่างก็ไม่ปรากฏด้วยนะครับ ลองดูครับผมเออเอาคืนครับผมนี่เป็นไงล่ะ สัตว์มาที่แปดร้อยบาทครับผมได้กำไรติดตัวมาด้วยครับอือหือเต็มเต็มครับผมตอนนี้กำไรอยู่ที่สองร้อยบาทครับ จากกันต่อครับผมตอนนี้ขึ้นไปตัดสองมาแบบติดติดกันเลยนะครับผมก็ต้องตามนะครับอย่างนี้ มาลองดูครับว่าใช่หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ ตานี้ก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับผมลองแยบไปก่อนครับ เปิดไพ่มาครับผมใบแรกโอ้ดอกสวยครับสิบครับผมมาเต็มครับอือหือ ไพ่มาสูงทั้งคู่เลยท่านผู้ชมนะคะแนนห่างกันนิดเดียวเองครับน่าหวาดเสียวมากๆเลย <laughs> ดูว่าจะโดนซะแล้วครับผม อ่า มาดูตาตานี้กันบ้างครับผม โยกไปเป็นฝั่งของเสือ ผมลองโยกไปเป็นฝั่งเสือดูนะครับท่านผู้ชมครับใส่ไปสักสองร้อยนะครับผมตอนนี้ฟอร์มกำลังดีครับผมเข้าสู่ top form แล้วครับ แหมจากตาแรกนี้ช็อกไปเหมือนกันนะผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะเอาคืนให้หนักเลยท่านผู้ชมนะ เอาละครับผมเปิดไพ่มาครับดอกต่ำๆลูกเหมือนจะเสมอครับผมโอ้โหชัดเจนครับอือหื โดนไปจนได้ครับผมท่านผู้ชมครับโอเคครับผมไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมอ่าตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับผมมีโปรโมชั่นดีๆอยากมานำเสนอครับผมถ้าท่านผู้ชมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันครับผมทางเราจะมีโบนัสให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากเงินที่เพื่อนของท่านผู้ชมเนี่ยฝากเข้าไปในบัญชีครับผมโอ้โหโปรดีมากๆครับโดยบอกเพื่อนของท่านผู้ชมเนี่ยให้ติดต่อทาง ไลน์ เก้าสิบเก้า วี หก ครับผมทางเราจะมีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมตัวลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับเอาแล้วครับผมตอนนี้ได้เวลาเปิดไพ่แล้วครับ โอ้โห ไม่ต้องดูเลยครับผมเห็นดอกไกลๆก็รู้เลยครับว่าโดนแน่ๆครับอือหือ แหมเอาแล้วผมไพ่เปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ขึ้นมา จะขึ้นเขาไพ่มังกรแล้วครับผมก็ต้องตามเกมครับผม จัดไปที่มังกรสักสี่ร้อยบาทเลยครับผม อ่า ขึ้นมาเป็นเขาไพ่ทึบแบบนี้นะครับผมมีโอกาสสูงมากๆครับ ไม้นี้ค่อนข้างจะมั่นใจท่านผู้ชมนะ มาลองดูครับผมว่าใช่หรือเปล่ากับที่ผมเต็งเอาไว้นะครับผม ขอดอกเยอะเออเยอะดีครับผมเรียบร้อยครับ อ้าววันนี้ถือว่าโอเคครับผมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ กำไรเราอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วครับผมตอนนี้นะอย่างน้อยก็ไม่เสียแล้วครับ ไม้นี้ยังไม่ค่อยมั่นใจท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ขึ้นเป็นเขาไพ่มังกรครับอาจจะเป็นมังกรต่อไปขั้นหนึ่งก็ได้ครับผมเพราะว่าตัวเขาไพ่เก่าๆเนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่ครับผมเลยจัดไปที่สักสองร้อยบาทนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับเปิดไพ่ครับผมใบแรกขอดอกเยอะๆเลยครับอืมน่าจะแพ้ครับผมเห็นดอกไกลๆนี้รู้เลยครับผมโอ้โหตัดจริงๆด้วยครับ แม่ไม่เป็นไรครับผมท่านผู้ชมครับเหลืออยู่เก้าร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ นะครับผมกำลังเล็งอยู่ครับว่าเราจะโยกไปฝั่งไหนดีนะครับผม อ่ายังไม่เข็ดครับขอลงไปที่ฝั่งของมังกรอีกสักสองร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม ตังเด้งขึ้นมาแล้วครับ สงสัยว่าผลเงินเพิ่งจะกลับมาครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เก้าร้อยบาทแล้วท่านผู้ชมนะเอออย่างนี้ก็ได้ด้วยมีดีเลย์ด้วยครับผม โอเคครับตังเข้ามาแล้วครับผม โอ้โห ตอนนี้ไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสรุปก็คือได้ตังครบนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ